แล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านนะครับ
มีหมึกไข่ตัวละ 10
เงินที่เหลือนะครับ
20 25 25
เราจะนำไปสมทบทุนนะครับเพื่อจัดซื้อรถตู้พยาบาลนะครับ
โอ้
เพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอบางปะหันและอำเภอใกล้เคียงต่อไปนะครับ
ราคานี้นะคะ ถูกมากๆ อันนี้ไม้เท่าไหร่คะพี่ปาจ๊ะ
10 บาทค่ะ
10 บาท แม่
จ้า
ใหญ่มาก พี่ปาทำไมขายถูกจังอะ
<laughs> ทำเองค่ะ
ทำเองแล้วก็ไข่
จ้า
นะครับ
เขยก็เอามายัดเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
คุณต่อไปนะครับ
แบบนี้เลยค่ะ
พวกเรานะครับยินดีให้บริการฟรีนะครับยินดีให้บริการชาวบางปะหันฟรีครับ
25 บาทนี่ค่ะโอ้โห ใหญ่มาก
โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และเงินที่เหลือนะครับพวกเราจะนำไปสมทบทุนนะครับจัดซื้อรถตู้พยาบาลนะครับ
โอ้โห ยอมค่ะ ยอมในเรื่องความถูก
เพื่อเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องชาว
นะคะ
ที่ไหนมีภัยนะครับที่ไหนมีภัยที่นั่นมีพุทธไทยบางปะหันแน่นอนนะครับ ฝากติดตามเพจ
โอ้โห ลูกค้าเยอะจริงๆค่ะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอเพิ่มอนุโมทนาบุญ้
โอ ไปค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับและขออนุโมทนา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะ วันนี้ตักอยู่กันที่ตลาดคลองถมบางปะหันค่ะคุณผู้ชมนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ มีทุกเนี่ยจะมีทุกวันพุธนะคะมีแค่วันเดียวนะ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ
ก็วันนี้ตักพามาชมของถูกนะ
ขอเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับที่เดินผ่านไปผ่านมาตลาดคลองถมนี้นะครับ
ปลาหมึกตัวละ 10 บาทตัวละ 20 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูดิคะขายดีกันมากๆเลย
โรงเรียนนะครับที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้นะครับในวันที่
นี่ค่ะ
9 เมษายนนี้นะครับในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ
โอ้โห ไข่แบบแน่นๆจุกๆขาย20 บาทนะคะ
พวกเรานะครับจะนำไป
แล้วก็ย่างเตาถ่านนะคะนี่เข้าไปดูราคาเลยค่ะมีตั้งแต่ 10 บาท
ถวายให้แก่วัดต้นตะโกนะครับตำบลถวายอำเภอบางปะหันนะครับ
เข้าไม่ได้นะคะอ๋อแล้วเข้าไม่
จึงขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญนะครับสะเดาะเคราะห์นะครับต่อชะตา
ได้นะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวตักพาเข้าไปดู
ของโรงเรียนร่วมกับพวกเราได้เลยนะครับคนละ10 บาท
นี่เดี๋ยวตักเขาพาไปดูไซส์ ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีหมึกไข่ตัวละ 10
20 บาทนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านนะครับ เงินที่เหลือนะครับ
20 25 25
เราจะนำไปสมทบทุนนะครับเพื่อจัดซื้อรถตู้พยาบาลนะครับ
โอ้
เพื่อนำไปช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอบางปะหันและอำเภอใกล้เคียงต่อไปนะครับ
ราคานี้นะคะ ถูกมากๆ เป็นหมึกไข่นะคะคุณผู้ชม
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
นี่ค่ะ เข้ามาเลือกได้นะคะ ลูกค้าเข้ามาเลือกได้เลยจ้า
บุญครั้งนี้บุญใหญ่นะครับบุญใหญ่นะครับพวกเรานะครับพุทธไทยสวรรค์บางปะหันนะครับจัดทำ1 ปีเพียงแค่ 1ครั้งเท่านั้นนะครับ1ปีนะครับที่เราทำแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับ
โอ้โห น้ำจิ้มนะคะ
เราไม่ทำพร่ำเพรื่อนะครับ
หุยเป็นแบบ ยัดไข่แบบนี้เลยค่ะทุกตัวนะคะ
และเราไม่มีนโยบายให้อาสานะครับ
นี่ตักจะให้ดูความจุกๆ
เราไม่มีนโยบายนะครับให้อาสานะครับออกเรี่ยไรตามบ้านนะครับ
เคยทานหรือยังพี่ ยังนะคะ วันนี้ลองเนาะ <laughs> โอเคค่ะ
มูลที่พุทธไทยสวรรค์นะครับไม่มีนโยบายนะครับให้อาสาออกเรี่ยไรตามบ้านนะครับ
ราดน้ำจิ้มหรือว่าแยกพี่โอเค แม่เลือกเลยนะจ๊ะ
อนุโมทนาบุญกับ พี่ๆด้วยนะครับที่ร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับ
นี่นะคะคุณที่ร้านน่ะจะย่างแบบเป็นเตาถ่านเลยนะคะนี่แบบนี้เลย นะคะแล้วตัวใหญ่ๆไซส์บิ๊กๆแบบนี้นะคะ นี่อันนี้เป็นแม่ค้าพี่ปาพี่ปาสวัสดีค่ะ
อนุโมทนาบุญกับพี่ๆด้วยนะครับที่ร่วมทำบุญกับพวก
ค่ะ
จ้า
เรานะครับ
พี่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณ 4โมงเย็นค่ะ
ขอท่านนะครับบุญบารมีหลวงปู่ตา
4 โมงเย็นถึงอยู่ดึกไหมอะคะพี่
จ้า ยันตลาดเลิก
จงปกปักคุ้มครองนะครับท่านนะ
2 ทุ่ม
จ้ะ
ครับและครอบครัวนะครับ
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
ให้
อันนี้ไม้เท่าไหร่คะพี่ปาจ๋า
10 บาทค่ะ
10 บาทแม่
จ้า
ใหญ่มาก คุณผู้ชมดูดิ พี่ปามาทุกอาทิตย์ไหมที่นี่
ทุกอาทิตย์ค่ะ
แล้วตรงนี้ใช่ที่ประจำพี่ปาไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
โอเค อยู่แบบ ซอยที่4ประมาณซอยที่4นะคุณผู้ชมอันเนี้ยทางหลังเนี้ยเป็นท้ายเนาะ
ฮัลโหล
พี่ปาแล้วที่อื่นพี่ปาไปขายที่ไหน
มีตามงานนะคะลงตามงานบ้างแล้วก็ตลาดบิ๊กซี
อ๋อตามงานบ้าง บิ๊กซีอยุธยา
ใช่ค่ะ
วั
พฤหัสค่ะ
นเดียวอังคารไม่ไปเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ พี่ปาทำไมขายถูกจังอะ
<laughs> ทำเองค่ะ
ทำเองแล้วก็ไข่
จ้า
ฮัลโหล
เขยก็เอามายัดเองหมดเลย
ใช่ค่ะ
ฮัลโหล
พี่ปาธุรกิจนี้ขายมานานหรือยังพี่ปา
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9
เฉพาะปลาหมึกก็ประมาณ2 ปี2ปีกว่าแล้วนะคะ
2 ปี แสดงว่าแต่ก่อนไม่ได้ขายปลาหมึกหรอ
ขายกุ้งเผาค่ะ
ขายกุ้งเผา
นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพ่อแม่
ตอนนี้ก็ขายอยู่
ตอนนี้ก็ขายอยู่
พี่น้องทุกท่านนะครับที่เดินทางมา
ค่ะ
นะคะ
ของผมนี้นะครับ
ฟังไปอีกค่ะ2ธุรกิจขายหลายอย่างเลย
เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับพวกเรานะครับ
โหนน10 บาทค่ะ
มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นะครับประจำอำเภอบางปะหันนะครับ มาตั้งกองพระป่าโรงเย็นนะครับเพื่อตัดซื้อโรงเย็นนะครับไปถวายพระป่าวัดต้นสะเตอำเภอบางปะหัน
พี่ปานี้ต้องไปรับมาจา กที่ไหนพี่ทะเลเลยไหมหรือว่ายังไงพี่มีที่รับ
มหาชัยค่ะ
อ๋อไปเอาที่มหาชัยเลย
จึงขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับทำบุญนะครับสะเดาะ
ใช่ค่ะ
โหใหญ่จริงใหญ่มากค่ะใหญ่แบบจุกๆอ่ะ
เคราะห์ต่อทะเลนะครับถวายโรงเย็นนะครับ
<chuckles>
โรงเย็นทุกท่านอยู่ตรงหน้านี้นะครับในวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับพวกเราจะนำไปถวายพระป่าวัดต้นสะเตนะครับอำเภอบางปะหันนะครับ
ใหญ่มากค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเราก็ย่างแบบว่าเตาถ่านแบบนี้นะคะโหร้อนจริงๆค่ะ ร้อนมากๆนี่เดี๋ยวตักพาไปชมแม่เข้ามาเลือกก่อนเลยจ้า10 บาทนะคะ 10 บาท 25 บาท
และเงินที่เหลือนะครับเราจะนำไปจัดซื้อ รถตู้พยาบาลนะครับเพื่อเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอบางปะหันนะครับ
คือไซส์แบบ
และอำเภอใกล้เคียงต่อไปนะครับ
บิ๊กๆบึ้มๆแบบนี้เลยค่ะ
พวกเรานะครับยินดีให้บริการฟรีนะครับยินดีให้บริการชาวบางปะหันฟรีครับ
25 บาทเนี่ยค่ะโอ้โห ใหญ่มาก
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
นี่ค่ะใหญ่แบบใหญ่จริงๆมาแล้วค่ะจ้า โหน้องตัวใหญ่มากเลยค่ะนี่แล้วไข่แบบ โอ้ที่ร้านเขาจะยัดไข่แบบเป็นแท่งๆแบบนี้เลยนะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบุญบารมีนะครับหลวงปู่นะครับ
โอ้ ขายถูกมากเลยค่ะขายถูกแบบว่าตักตกใจเลยนะเอาจริงๆตัวละ25 25ก็ยังว่าถูกแล้ว10 บาทถูกมากกว่า ถูกยิ่งกว่านะคะ แล้วก็แบบมีการแบบยัดไข่ข้างในด้วยค่ะ เนี่ยค่ะขายกันแบบนี้เลยนะคะแต่ว่า
ขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับมาร่วมทำบุญกับพวกเราได้เลยนะครับ
พิกัดร้านเนี่ยเขาจะอยู่แบบว่า ซอยที่4นะตักนับประมาณซอยที่4แล้วกันเนาะ
คนละ10 บาท20 บาทนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่านนะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับวันที่9 เมษายนนี้นะครับโรงเย็นใบนี้นะครับที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
หมึกไข่เลยจ้าหมึกไข่เลยค่ะเข้ามาเลือกก่อนค่ะลูกค้า
เราจะนำไปถวายให้แก่วัดโคกตะปีนะครับตำบลขยงนะครับอำเภอบางปะหันนะครับ และเงินที่เหลือนะครับพวกเราจะนำไปจัด
โอ้โห
สมทบทุนนะครับจัดซื้อรถตู้พยาบาลนะครับ
ยอมค่ะ ยอมในเรื่องความถูก
เพื่อเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องชาวอำเภอบางปะหันนะครับและอำเภอใกล้เคียงต่อไปนะครับ
นะคะเดี๋ยวตั๊กจะลองซื้อไปชิมว่ามันจะเป็นยังไงนะคะรสชาติจะเป็นแบบไหนเนาะ
จึงขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านนะที่เดินทางไปผ่านมานะครับ
อยากจะรู้นะคะว่าไข่ข้างในเนี่ยเป็นแบบไหนแต่ตั๊กว่าไข่ข้างในเนี่ยจะเป็นแบบว่าไข่เป็นไม้
มาร่วมทำบุญนะครับสะพานโค้งต่อชะตานะครับร่วมถวายโลงเย็นกับพวกเรานะครับ
ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ตามราคาเลย 10 บาทก็มีนะนู่นน่ะ
ในเมื่อพวกเราจัดซื้อรถตู้พยาบาลนะครับ
แต่ว่าอันเนี้ยเขาจะเป็นแบบยัดไข่ข้างใน
เพื่อเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องนะครับชาวอำเภอบางปะหันประจำอำเภอบางปะหันนะครับยินดีให้บริการชาวบางปะหัน
20 ก็มี
ทุกท่านนะครับบริการฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
ราดเลยไหมคะลูกค้าโอเคค่ะ
พุทธไทยบางปะหันบริการฟรีแน่นอนนะครับ ที่ไหนมีภัยนะครับที่ไหนมีภัยที่นั่นมีพุทธไทยบางปะหันแน่นอนนะครับ ฝากติดตามเพจ ด้วยนะครับมูลที่พุทธไทยสวรรค์นะครับอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
อืม แยกน้ำจิ้มได้ค่ะ
ถ้าเฟซบุ๊กไปก็เจอแน่นอนนะครับ
คนเยอะจริงๆค่ะลูกค้าเยอะมาก
เฟซบุ๊กได้เลยนะครับ
โอ้โฮลูกค้าเยอะจริงๆค่ะ
กับพวกเรานะครับ และเงินที่เหลือนะครับพวกเราจะนำไปจัดซื้อนะครับรถตู้พยาบาลนะครับเพื่อเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องชาว อำเภอบางปะหันต่อไปนะครับ จากที่ลงได้เลยครับเขียนตั้งแต่ที่ลงได้เลยนะครับลงเย็นใบนี้นะครับ9 เมษายนนี้นะครับเราอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย ในวันพุธที่ 9 เมษายนนี้นะครับเราจะนำโรงเย็นใบที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ เราไม่มีนโยบายนะครับที่จะให้อาสาออกเรี่ยไรตามบ้านนะครับ ถ้าเราเจอมูลนิธินะครับออกเรี่ยไรตามบ้านนะครับ
โอ้โฮ2ตัวก็มีค่ะเนี่ยค่ะ2ตัวก็มีนะคะ ยัดไข่แบบจุกๆทุกตัวเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้ขายดีจริงๆค่ะ
พวกเราไม่มี นโยบายนะครับที่จะให้อาสาออกเรี่ยไรตามบ้านนะครับ ใครเจอมูลที่ที่ออกเรี่ยไรตามบ้านคือมูลนิธิเถื่อนนะครับ
มาค่ะคุณผู้ชม ตัวละ25ฟังไม่ผิดนะคะ โอ้
นะครับ
นี่ค่ะ ใหญ่มากแม่ แต่ตาจะบอกว่าข้างในเนี่ยเขาจะยัดไข่แบบว่าเป็นแบบ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับผม
เคยทานไข่แบบไม้ละ 10 ไหม นั่นแหละ จะเป็นไข่แบบนั้น แต่ถามว่าความคุ้มไหมปลาหมึก1ตัว แล้วก็ไข่ข้างใน ขนาดนี้25บาทตักว่าคุ้มมากๆ ถึงจะไม่ได้เป็นไข่แบบไข่แท้ๆก็ตามนะ ความคุ้มมาตักว่าโอเคเลย มาเรามาชิมกัน จัดไปค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับและขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับที่ร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับทำบุญนะครับสำหรับของแก่ศรัทธานะครับถวายโรงเย็นนะครับ
คุณผู้ชม น้ำจิ้มแซ่บมาก
โรงเย็นใบนี้นะครับในวันที่อาทิตย์ที่9เมษายนนี้นะครับ
นี่ตักให้ดูไข่แบบนี้ เนี่ย
เราจะนำไปถวายให้แก่วัดโคกสะโตนะครับอำเภอ
เขาจะเป็นไข่แบบนี้
ตำบลขนงอำเภอบางปะหันนะครับ
อร่อย
แล้วก็ที่เหลือนะครับเราจะนำไปแจกซื้อนะครับรถตู้พยาบาลนะครับเพื่อเอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องชาว
นี่ตักให้ดูไข่เขาเป็นอย่างนี้ ถามว่าความคุ้มมาไข่อันนี้ก็10 บาทแล้วนะ
อำเภอบางปะหันและอำเภอใกล้เคียงต่อไปนะครับ ที่ไหนมีภัย
นี่นะ คุณผู้ชม น้ำจิ้มแซ่บๆ รสชาติน้ำจิ้มนะคะเขาจะออกเปรี้ยวนำเผ็ดตาม3รสเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวบอกว่า ความคุ้มนะคะ คุ้มมากๆราคาถูกตั้งแต่10บาท10บาท20 25นะคะแล้วก็ยังงัดไข่แบบนี้นะ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
แต่ว่า
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
ราคากับคุณภาพแต่ว่าโอเคได้อยู่ นะก็สำหรับ EP นี้นะคะใครที่อยากมาอุดหนุนนะคะก็มากันได้เลยนะคะทุกวันพุธ ที่นี่ก็ประมาณบ่าย 3 โมง
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ไม่เกิน 2 ทุ่มเนาะ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วย
ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับตักด้วยนะร้อนมากเลยค่ะคุณผู้ชมไปละ
10 บาท 20 บาทนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับปักได้เลยนะครับหรือหยอดใส่โลงก็ได้นะครับ